สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมีความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติมาฝากกันดังเช่นเคย โดยใน episode นี้จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนฟุตซอลชาว Vietnam หลังจากที่ทัพโต๊ะเล็กช้างศึกทีมชาติไทยของเราลงเล่นเกมเพลย์ออฟของโซนเอเชียในนัดที่ 2 และก็สามารถย้ำแค้นเอาชนะทีมชาติอิรักไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 ทำให้รวมผล 2 นัด ทีมชาติไทยของเราชนะไปได้ถึง 11-2 คว้าตั๋วเข้าเล่นศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จอีกหนึ่งสมัย ซึ่งจากผลงานอันยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยในครั้งนี้ แฟนฟุตซอลชาว Vietnam เขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยชาว Vietnam คนแรกนี่ได้มาชื่นชมผลงานของทีมชาติไทยของเราในเกมนี้ว่า ไทยสามารถเล่นกันได้ดีมากเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ทีมชาติไทยนั้นดูน่ากลัวมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นว่า ทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งมากเกินไปสำหรับทีมอื่นๆที่เหลือ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ในเอเชียเนี่ยมีแค่ทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็ทีมชาติอิหร่านเท่านั้นที่สามารถหยุดทีมชาติไทยได้ ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองว่า จริงๆ แล้วรอบเพลย์ออฟนี้ไม่ควรที่จะมีทีมชาติไทยมาแข่งด้วยเลย เพราะไทยนั้นสมควรจะได้เข้ารอบไปโดยตรง การมาเล่นแบบนี้ทีมไหนเจอกับไทยก็รู้ทันทีเลยว่ามาเล่นกันเพื่อความสนุก ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงผลงานของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกไทยของเราว่า ทีมฟุตซอลของไทยสามารถเล่นกันได้อย่างร้อนแรง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจว่า ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมทีมชาติอุซเบกิสถานถึงได้เข้ารอบฟุตซอลโลกไปในทันที โดยที่ไม่ต้องมาเพลย์ออฟทั้งที่อันดับโลกก็ต่ำกว่าไทย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาอธิบายแล้วว่า มันเป็นเพราะว่าผลงานช่วงหลังของทีมชาติอุซเบกิสถานในรายการชิงแชมป์เอเชียนั้นมีผลงานที่ดีกว่าไทย ส่วนอันดับโลกนั้นมันไม่ได้ถูกนำมาใช้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า ไทยนั้นสามารถไปถึงในระดับโลกได้ทั้งฟุตซอลและก็วอลเลย์บอลหญิงเลยนะ ส่วนคนต่อมานี่ได้มองว่า ฟุตซอลของไทยนั้นยังคงเหนือกว่าทีมชาติ Vietnam อยู่1ก้าวส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อครับว่า เมื่อไหร่นะที่ทีมฟุตซอลทีมชาติ Vietnam จะสามารถเป็นได้อย่างทีมชาติไทย ผมมีความต้องการที่จะมีความรู้สึกแบบว่ายังไม่ได้ลงเตะก็รู้แล้วว่าชนะคู่แข่ง ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ถ้าคิดจะเป็นอย่างไทย คุณก็จำเป็นที่จะต้องพยายามกันอย่างมาก พวกเขาไม่สามารถถูกเปรียบเทียบได้ในระดับอาเซียน มีความแข็งแกร่งในระดับท็อปของเอเชีย แล้วก็ไปฟุตซอลโลกมาหลายครั้ง ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ไทยนั้นนำหน้า Vietnam อยู่เสมอไม่ต่ำกว่า 10 ปี เหมือนที่ครั้งหนึ่งฟุตบอล 11 คนมันก็เคยเป็นแบบนั้น ความเคลื่อนไหวของกีฬาฟุตซอลในประเทศไทยมันมีความแพร่หลายตั้งแต่ระดับเยาวชนจนถึงทีมชาติ ในขณะที่ใน Vietnam เยาวชนของเรามีเพียงแค่ไม่กี่สโมสรเท่านั้นที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เมื่อไหร่ที่เราสามารถมีเยาวชนที่ขึ้นมาแบบผู้เล่นอย่างกงเฟืองและกวงไฮในฟุตบอล 11 คนนั่นล่ะ เราถึงจะสามารถคิดถึงได้ว่าจะสู้ทีมชาติไทยได้ไหม ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความเห็นด้วยครับว่า มันเป็นความจริงเลย มันยากมากที่เราจะก้าวข้ามไทยในกีฬาฟุตซอลได้ เพราะถ้าเราก้าวไปข้างหน้า พวกเขาก็จะต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยเช่นกัน ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ไทยนั้นไปในระดับโลกแล้ว แต่เราแค่คิดถึงระดับเอเชียมันยังคงยากไปสักหน่อยเลย ส่วนระดับอาเซียนนั้นเราก็เหนือกว่าทีมชาติอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียอยู่เพียงเล็กน้อย เมื่อดูการเล่นของทีมชาติไทยมันดูดีมากเลย ถึงแม้ยามที่พวกเขาจะต้องพบทีมที่เหนือกว่า พวกเขาก็ยังมีการเล่นที่น่าดูและก็น่าชื่นชม ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองของแฟนฟุตซอลชาว Vietnam ส่วนหนึ่งต่อความสำเร็จของทีมชาติไทยของเราในครั้งนี้ที่ผมพอจะสามารถหามาฝากกันได้ ซึ่งถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยในส่วนของศึกฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศ Lithuania นั้น จะมีการทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ 12 กันยายนถึง 3 ตุลาคมของปีนี้ โดยที่จะมีการจับสลากแบ่งสายกันในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ ยังไงก็รอลุ้นกันครับว่า ในครั้งนี้ทีมชาติไทยของเราจะได้ร่วมสายกับชาติใดกันบ้าง แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ